จุดไหนที่แบบถึงเลือกคนนี้มาแบบชอบเขาอะไรเงี้ย
อ๋อตัวของ Rem Koolhaas เนี่ยครับมันมาตั้งแต่อิทธิพลที่ผมเรียนอยู่ช่วงที่ผมเรียนเนาะ
อืม
คือสมัยผมเรียนเนี่ยช่วงประมาณปีหนึ่งปีสองมันจะเป็นช่วงที่เราค้นหาตัวเองแบบเราได้ทำแค่บ้านสเกล
อืม
เล็กๆแบบไม่เกินคนใช้ไม่เกิน5-6คนหรือว่าไม่เกิน10คนอะไรเงี้ยครับแต่พอเราขึ้นปีสามผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าแต่ละมหาลัยมันเป็นสไตล์ไหนนะแต่พอ เราขึ้นปีสามที่ลาดกระบังของผมเนี่ยเขาจะปรับรูปแบบเลย turn เรา shift จาก งานที่เป็นงาน private
อืม
หรือว่าที่เป็นบ้านพักอาศัยหรือเป็นอาคารเฉพาะ กลายมาเป็นแป๊บนึงลมตี <laughs> เป็นพี่ป๊อปปองกูลเลย <laughs> โอเคในส่วนของ ปี3ของลาดกระบังเนี่ยครับเราจะ turn ตัวเองขึ้นมาเป็นงาน scale public
อืม
คือมันเป็นงานที่มีผู้คนภายนอกเข้ามาใช้ละ มันก็จะเป็นสเกลที่แบบเอ้ยแล้วเราต้องนึกถึงอะไรวะเราต้องคิดยังไงกับการทำอะไรเงี้ยมันจะเป็นช่วงที่แบบหัวเลี้ยวหัวต่อของการออกแบบว่าเราจะไปในทิศทางไหนดีอะไรเงี้ยซึ่งอิทธิพลที่ผมได้
อืม
Rem Koolhaas มาเนี่ยมันก็มาจากอาจารย์ที่ปรึกษาของผมแหละในการทำแต่ละโปรเจกต์เราจะมีอาจารย์ที่ปรึกษาเนาะเขาก็จะแบบบอกเราให้ไปดูลองไปดูงานไหนดู
อืม
case study ของใครไหมว่าแบบเราควรจะเอาความคิดอะไรมาใช้แล้วก็อีกเช่นกันก็คือทางรุ่นพี่เหมือนกันในรุ่นของผมเนี่ยมันจะค่อนข้างในยุคผมเนาะมันจะมีเรื่องของรุ่นพี่รุ่นน้องกันอยู่คราวนี้มันผมว่ามันเป็นข้อดีนะในเรื่องของการ
อืม
sharing ความคิด sharing อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ก็ไม่ได้บอกว่ายุคสมัยใหม่มันอาจจะมีรูปแบบใหม่ขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่การที่มีรุ่นพี่รุ่นน้องมันก็แบบช่วยให้อิทธิพลในการแบบความคิด
อืม
ว่าแบบเอ้ยเราควรจะคิด อีกแบบไหมหรือเรามีอะไรที่แบบทำให้มันต่างจากอย่างที่เราเคยเห็นมาได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งผมไม่มั่นใจว่าทุกวันนี้มันเป็นยังไงกันบ้างนะ
อืม
แต่ว่านั่นคืออิทธิพลที่ว่าทำไมผมถึงเลือก Rem Koolhaas มา